โอเค
สุรินทร์ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่า มีโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
คนเยอะเหมือนกันนะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเรารอขึ้นขบวนธรรมดานะ สักครู่นะทุกคน หลังจากขบวนนี้ไปก็ นะคะ สวัสดีเจ็ดล้านดวงใจกับสี่ love ด้วยนะคะหก love ด้วยนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะทุกคน คอมเมนต์พูดคุยกันได้ เดี๋ยวเราแอดมินไม่เดินนะแอดมินจะรอ รอขึ้นรถอยู่ตรง ตรงนี้นะ อืม สถานีสุรินทร์นะคะ แตกเป็นเม็ดนะ ต้องไปนั่งฝั่งโน้นนะ รอขึ้นรถ เชฟ ก็จะไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่าจะเป็นเม็ดนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหกล้านดวงใจกับสี่เลิฟด้วยนะคะ สถานีรถไฟสุรินทร์นะคะ แล้วก็รอรถสี่สองหกมานะทุกคน นั่งไปบุรีรัมย์นะคะ แล้วดูฝั่งโน้น เดี๋ยวไปดูรถไฟฝั่งโน้นออกนะคะ แล้วก็จะเก็บไฮไลท์ให้ชมนะคะทุกคนเนาะ อืม โอเค เร็วเขาขึ้นตาม เขามาอยู่ตรงนี้เราจะเห็นมันยาวใช่ไหมคะ อืม เชิญทุกคน อ่ะ เราจะเก็บไฮไลท์ให้ชมกันนะคะ อืม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกการรับชมนะคะ อืม อ่ะเกือบออกจากสถานีแล้ว อืม ไปแล้วนะทุกคน ออกจากบขเอ้ยสถานีรถไฟสุรินทร์แล้ว อ๋อ เก็บไฮไลท์ไว้ให้ชมกันนะคะ สถานีรถไฟสุรินทร์ค่ะ